คุณนพพรสวัสดีนะคะหลายคนรอฟังเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
Digital Lending <laughs> แล้วก็เรื่องของการพิจารณาสินเชื่อนะคะ หัวใจสำคัญของผู้ประกอบการ ว่าจะต้องมีคุณสมบัติยังไงนะคะ ถึงจะทำได้
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตแชร์สไลด์นะครับ
ได้ค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะ
ครับก่อนอื่นเดี๋ยวขอขอบคุณนะครับทางทีมงานนะครับของ ทางพี่พิมพ์แล้วก็กรมส่งเสริมการกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็ ทีมงานผู้ประกอบการนะครับที่อยู่ใน meeting นี้ทุกคนนะครับ ก็วันนี้กรุงไทย นะครับ คงจะมาฉายภาพในเรื่องของการพิจารณาสินเชื่อในรูปแบบใหม่นะครับหรือภาษาอังกฤษที่เขาใช้คำว่า Digital Lending นะครับ ซึ่งมันก็อาจจะเชื่อมโยงกับแพลตฟอร์มที่ทาง Pinto ทำอยู่นะครับ แล้วเราก็มีความร่วมมือกันด้วยอยู่แล้วนะครับ ขออนุญาตแชร์สไลด์นะครับ โอเค เห็นสไลด์ใช่ไหมครับ
เห็นค่ะ เห็นค่ะ
ก็ต้องเรียนหลาย ๆ ท่านนะครับ ให้ทราบว่าก็เป็นสิ่งใหม่จริง ๆสำหรับ ประเทศไทยเรานะครับ แล้วก็ ตัวโควิดนี่แหละ เป็นตัวที่ช่วยทำให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเร็วมากนะครับ โดย หัวข้อที่ผมบรรยายในวันนี้นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 เรื่องนะครับ ก็คือ ขยายความนิดนึงว่า Digital Lending คืออะไรนะครับ หัวข้อที่ 2 ก็คือเรื่องของความสำคัญของ Supply Chain นะครับ ต่อมุมมองการพิจารณาสินเชื่อของธนาคาร ซึ่งอันเนี้ย นะครับเป็นปัจจัยสำคัญในยุคปัจจุบันนะครับ แล้วก็หัวข้อที่ 3 เป็นเรื่องของตัวสินเชื่อที่เราทำเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ เรียกว่าคู่ค้าพารวย ซึ่งหรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า Digital Supply Chain Financing นะครับ อันนี้จะเป็นโอกาสใหม่ในการนะครับขอสินเชื่อนะครับ ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ อันที่ 4 วันนี้เราก็มีสิทธิประโยชน์ต่างๆของกรุงไทยมานำเสนอให้กับ ผู้ประกอบการที่อยู่ใน meeting นี้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นเราคงจะนะครับ เข้าใจได้ว่า เนื่องจากจริงๆธนาคารกรุงไทยเราเองนะครับ มีผู้ประกอบการขนาดเล็ก หรือจะเรียกว่าเป็นร้านโชห่วย ร้านธงฟ้านะครับ ที่หลาย ๆ ท่านได้ยินเนี่ย เราก็มีการไปคุยกับเขานะครับ ว่าทุกวันนี้ ในมุมของการที่ท่านจะโต ต่อเนื่องอาจจะเป็น smart shop หรือว่าทำธุรกิจที่เป็น SME ที่โตขึ้นมาหรืออะไรอย่างเงี้ย มีปัญหาตรงไหนติดประเด็นอะไร นะครับ สิ่งหนึ่งที่เราได้ feedback กลับมาก็คือว่า ต้องเรียกว่าจริงๆกว่า80%ก็คือกลุ่มร้านค้าขนาดเล็กเหล่านี้ครับเขา ไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินกู้ในระบบได้ นะครับ เลยเพราะว่าเนื่องจากอาจจะไม่ได้มีทรัพย์สินหรือว่าหลักทรัพย์ค้ำประกันต่างๆ หรือเอกสาร ทางการเงินไม่ได้พร้อมมากนัก นะครับ ถ้าเราเข้าใจวิถี ของร้านค้า นะครับที่เป็นร้านค้าผมว่าส่วนใหญ่ของประเทศก็คือวิถีเขาก็คือก็จะขายของได้เงินมาเอาไปซื้อของเอามาขาย มันก็จะวนลูปอยู่ประมาณนี้ ซึ่ง ถามว่าเขามีแนวโน้มที่จะเข้าไปใช้ธุรกรรมทางการเงินกับธนาคารไหม นะครับ หลายๆร้านอยากเข้าไป นะครับ แต่อาจจะด้วยวิถีการทำธุรกิจหรือว่าการประกอบอาชีพเนี่ยก็เลยทำให้ นะครับไม่สามารถที่จะเข้าถึงแหล่งเงินทุน ทรัพย์สินหลักประกันต่างๆ ก็ไม่มีนะครับ เอกสารก็ไม่พร้อมนะครับ ก็เลยดึงดูด นะครับ ดึงดูดเขาเหล่านั้นเนี่ยเข้าไปสู่ นะครับ การที่ไปกู้หนี้นอกระบบ นะครับ ซึ่งหลาย ๆ ท่านอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าจริง ๆ แล้วหนี้นอกระบบเนี่ยอัตราดอกเบี้ยเนี่ย ค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับ สูงแบบสูงกว่าอัตราดอกเบี้ยที่อยู่ในระบบธนาคารเยอะมาก ๆ นะครับ จริง ๆ แล้วคิดเป็นรายเดือนด้วย double digit นะครับ เพราะฉะนั้น จะเห็นได้ว่าอันเนี้ย มันก็เลยเป็นเหมือนกับข้อจำกัดของร้านค้าเหล่านี้นะครับ แต่เราลองคิดดูเร็ว ๆ ว่าถ้าเกิดว่าการให้สินเชื่อนะครับ เราไม่ต้องพิจารณาอะไรมาก นะครับ เอกสารการเงินเนี่ย อาจจะดู ใช้แค่เอกสารของผู้กู้ อาจจะเป็นสำเนาบัตรประชาชน หรืออาจจะมีทะเบียนการค้า นะครับ แต่ไม่ต้องมีเรื่องของการพิสูจน์ยอดรายได้ ไม่ต้องมีเรื่องของหลักทรัพย์ค้ำประกันต่างๆ มันจะดีกว่าไหม นะครับ มันก็เลยเกิดเป็น digital lending ขึ้นมานะครับ ต้องเรียนว่ามันก็คือกระบวนการให้กู้ยืมเงินนะครับ ผ่านช่องทางดิจิตอลนะครับ หรือเทคโนโลยีรูปแบบต่างๆนะครับ หลายท่านอาจจะเคยได้ยิน JD.com WeBank Alibaba นะครับ ต้องเรียนว่าทาง ประเทศจีนก็จะเป็นผู้นำในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ เริ่มมีหลาย ๆ แพลตฟอร์มที่เกิดขึ้นมาแล้วก็ใช้ข้อมูล จากแพลตฟอร์มนะครับ ในการที่จะเอามาพิจารณาสินเชื่อ อย่าง JD.com นี่แน่นอนเขาเป็น e-commerce ขายสินค้า นะครับ WeBank นี่ก็จะเป็นแบงค์ที่ เขาได้ข้อมูล นะครับมาจากโซเชียลแพลตฟอร์มก็คือ WeChat นะครับ เพราะฉะนั้น เขาสามารถเอาข้อมูลในเรื่องของการ จ่ายค่าโทรศัพท์ เอาข้อมูลในเรื่องของการรับชำระอะไรต่างๆเนี่ย มาผนวกและคำนวณออกมาเป็น เขาเรียกว่า scoring ในมุมภาษาแบงก์จะเรียกว่าเป็น credit scoring หรือถ้าเราพูดภาษากันง่าย ๆ ก็คือว่าเอามาจับลำดับ นะครับเกรดของลูกค้านะครับ คนไหนอยู่เกรด ที่ดีนะครับ ดีปานกลาง เกรดปานกลาง เกรดไม่ค่อยดีอะไรเงี้ย นะครับ ซึ่ง แต่เดิมเนี่ยแบงก์ก็จะมีวิธีการจัดเกรดของแบงก์อยู่ แต่คราวนี้ ผู้ประกอบการหน้าใหม่โดยเฉพาะพวก สตาร์ทอัพต่างๆที่เกิดขึ้นมาเนี่ยก็พยายามที่จะใช้ข้อมูลต่างๆที่มีในโซเชียลข้อมูลต่างๆที่มีในเรื่องของ Market Platform ต่างๆ เอามาพิจารณาสินเชื่อนะครับ ซึ่ง แบ่งได้หลากหลายรูปแบบ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ที่เราได้ยินอาจจะมี online lender คืออันนี้คือทำแบบ end to end หรือได้ยินบ่อยๆ คือ P2P lending นะครับ คือการปล่อยให้ตลาดมันทำงานของมันเองนะครับ โดยที่ คนกู้เงิน คนอยากให้กู้เขาคุยกันเอง นะครับ จะมีแพลตฟอร์มวางไว้ให้ นะครับ หรือจะเป็นแบบ e-commerce นะครับ หรือโซเชียลแพลตฟอร์มซึ่ง ก็จะใช้ข้อมูลบางสิ่งบางอย่าง นะครับ เอามาประกอบพิจารณา นะครับ ในการที่จะนะครับปล่อยสินเชื่อนะครับ ซึ่งจากข้อมูลเบื้องต้นที่ทราบอย่าง JD.com นะครับ การที่เขาใช้ข้อมูลมาพิจารณาสินเชื่อเนี่ยอัตรา NPL หรือว่าหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้เนี่ย นะครับ มีเปอร์เซ็นต์เพียง 0.1%ซึ่งถือว่าต่ำมากๆนะครับ หรือจะเป็น Marketplace นะครับ หรือเป็นการปล่อยกู้แบบใช้ supply chain lender ก็คือการปล่อยกู้ให้กับผู้ประกอบการรายย่อย ในการที่ซื้อวัตถุดิบจากซัพพลายเออร์ นะครับของตนเอง นะครับ มีเรื่องของ mobile lender มีเรื่องของ Tech Enable Lender คือพวกนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง นะครับของ Digital Lending ต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นในช่วงยุคนี้ นะครับ แต่สิ่งสำคัญที่วันนี้อยากจะเน้นแล้วก็ล้อไปกับหัวข้อคือเรื่องของ Supply Chain นะครับ จริงๆแล้ว Supply Chain จะเป็นจุดจุดหนึ่งในการที่จะ เข้ามาเป็นตัวเชื่อมแล้ว จะทำให้ธนาคารสามารถที่จะพิจารณาสินเชื่อให้กับผู้กู้นี้ นะครับ โดยเฉพาะธุรกิจได้ค่อนข้างที่จะง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะ นะครับ ถ้าเราพิจารณา supply chain จะเห็นได้ว่ามันจะแบ่งออกเป็น 2 ฝั่ง คือฝั่งที่เป็น supplier คือคนขายของ ฝั่งที่เป็น buyer คือคนซื้อของ นะครับ ในขณะเดียวกันไม่ว่าเราจะซื้อของหรือขายของให้ใครเนี่ย นะครับ ในมุมของการค้าขายโดยส่วนใหญ่มันจะมีเขาเรียกว่า credit term หรือว่าเทอมการค้า นะครับ บางเจ้า จะให้ไปแล้วอาจจะให้ credit term 30 วันถึงจะค่อยได้เงิน นะครับ อะไรพวกนี้ นะครับ ซึ่ง กำลังจะบอกว่าไอ้ credit term เหล่านี้มันสามารถที่จะนะครับแทนที่จะรอ 30 วัน แทนที่จะรอ 60 วัน สามารถที่จะเอาสิ่งเหล่านี้มาขอธนาคารในการพิจารณาวงเงินสินเชื่อให้ได้เลย นะครับ ท่านไม่ต้องรอ ไม่ต้องไปรอรับว่าอีก 60 วันจะได้ตังค์สามารถที่จะเอา ไม่ว่าจะเป็นใบ invoice นะครับ หรือว่า ใบที่แสดงว่าท่านได้ทำธุรกรรมทางการค้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยเอามานะครับหยิบยืมเงินนะครับกับธนาคาร นะครับ อันนี้ก็จะเรียกว่าเป็น supply chain financing นะครับ จะเห็นได้ว่าณวันนี้เวลาแบงค์พิจารณา ตัวผู้ประกอบการนะครับ ก่อนหน้านี้แบงก์อาจจะพิจารณา buyer ใครมาขอกู้ก็พิจารณาแค่ buyer supplier มาขอกู้ก็พิจารณาแค่ซัพพลายเออร์แต่จริงๆ ทุกวันนี้ครับ คือแบงก์มองเป็นองค์รวม ทั้ง supply chain ของลูกค้า นะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น อีกหนึ่ง ecosystem อย่างเช่นค้าส่งค้าปลีกนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ เอาว่าเกษตรกรเลยนะครับ ส่งให้โรงงานผลิต โรงงานผลิตส่งให้กับ distributor เจ้าใหญ่ ๆ ที่เขามีคลังสินค้า ส่งไปให้ distributor เจ้าขนาดกลางที่เป็น regional นะครับ ส่งไปให้ร้านค้า ร้านค้าก็มาซื้อของ นะครับ ในขณะเดียวกันร้านค้ามาซื้อของเพื่อเอาไปขาย end user หรือว่าประชาชนก็ สามารถที่จะนะครับเดินมาซื้อของร้านค้า อันนี้ก็คือเป็นทั้งยวงของ supply chain อย่างที่ผมยกตัวอย่าง นะครับ จากจุดนี้เองเวลาแบงค์พิจารณาสินเชื่อเนี่ยแบงค์มองเป็นภาพ supply chain จะเห็นได้ว่าการที่ ร้านค้ามาขอเดี่ยวๆแบงค์อาจจะพิจารณาสินเชื่อค่อนข้างที่จะ มี criteria ที่จะยากซับซ้อนนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่า แบงค์สามารถที่จะมีข้อมูล บางสิ่งบางอย่างระหว่าง ผมยกตัวอย่างตรงนี้แล้วกันนะครับเป็นระหว่างร้านค้ากับ distributor ถ้าแบงค์มีข้อมูลบางสิ่งบางอย่างตรงนี้แบงก์ก็อาจจะใช้ข้อมูลบางสิ่งบางอย่างตรงนี้ นะครับในการที่พิจารณาสินเชื่อได้ง่ายเร็ว แล้วก็ไม่ต้องใช้เอกสารใด ๆนะครับ อันนี้คือที่มาที่ไป นะครับ มันก็จะแบ่งออกเป็น 2 ฝั่งนะครับทางฝั่งของ supply chain ก็จะมีเรื่องของ supplier finance สฝั่งของผู้ขายนะครับทางฝั่งของผู้ซื้อเราไปซื้อของเขาขายให้ ฝั่ง buyer finance คือฝั่งที่เราขายของออกไป นะครับ แล้วก็มี dealer นะครับ หรือบางทีก็จะเรียกเป็น dealer finance บ้างนะครับ เราสามารถที่จะให้สินเชื่อได้ทั้งสองฝั่ง นะครับ ในมุมของธนาคาร นะครับ โดยที่ ปัจจุบันนะครับ ธนาคารกรุงไทยเราก็มีการทำ digital lending นะครับ ในชื่อภาษาไทย ง่ายๆ ที่เรียกว่าคู่ค้าพารวย นะครับ คู่ค้าพารวยเนี่ยภาษาอังกฤษก็คือ Digital Supply Chain Financing ของเราเนี่ยก็ เราพยายามที่จะ ให้สินเชื่อกับคนตัวเล็กนะครับ เป็นร้านค้า คนทำธุรกิจ นะครับ ที่อยู่ ในตลาดจะเข้าถึงสินเชื่อได้ยาก นะครับ แล้วพยายามจะยกระดับเขาให้ขึ้นมาเป็น smart โชห่วย เป็นร้านค้าที่มีความแข็งแรง สามารถที่จะขยายกิจการเติบโตได้ นะครับ ตรงนี้เองเราก็เลยได้ทำ สินเชื่อตัวหนึ่งที่เรียกว่า คู่ค้าพารวยเป็น Digital Lending นะครับ คือแต่เดิมเนี่ยอย่างที่ผมเรียนถ้าเกิดว่า ร้านค้าธงฟ้าหรือร้านค้าเล็ก ๆ หรือแม้กระทั่งร้านค้าที่อยู่ในแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ย นะครับ อยากที่จะขอสินเชื่อเนี่ยก็ต้องเดินไปที่แบงก์ แบงก์ก็จะมีหลักเกณฑ์ในการพิจารณาสินเชื่อร้านค้าขนาดเล็กค่อนข้างที่จะใช้ criteria ที่ค่อนข้างที่จะเยอะ ก็ต้องยอมรับนะครับว่า ร้านขนาดเล็กหรือบางทีเล็กมากๆ ที่เขาเรียกว่าเป็น microfinance อะไรพวกนี้ก็จะมีความเสี่ยงที่สูงและในอดีตเนี่ยกลุ่มพวกนี้ NPL ค่อนข้างที่จะเยอะมาก เพราะนั้นแบงก์ทุกแบงก์ก็จะพิจารณาตรงนี้ค่อนข้างที่จะยากและมีความเสี่ยง ในขณะเดียวกัน กรุงไทยเราก็มาดูจากข้อจำกัดตรงนี้นะครับ แทนที่เราจะดูข้อมูล ว่าแต่ละร้านค้าเอาอะไรมาให้แบงก์เราก็เข้าไปคุยกับ distributor ต่างๆนะครับ ผมรวมหมายถึงพวกแพลตฟอร์มต่างๆด้วยนะครับ รวมหมายถึง Pinto ซึ่งก็เป็น แพลตฟอร์มแรกที่เราเข้ามาคุยกัน แล้วก็จะทำเรื่องนี้ร่วมกัน นะครับ ตรงนี้เองเนี่ยถ้าเกิดว่ามีข้อมูลเห็นได้ว่าร้านค้ามีการซื้อขาย ของกับ distributor หรือแพลตฟอร์มนี้ประมาณเท่าไหร่ นะครับ ข้อมูลนั้นก็จะถูกส่งลงมาที่ระบบบล็อกเชนของธนาคารกรุงไทย เราจะเก็บข้อมูลทั้งหมดไว้ นะครับ แล้วเราก็จะเอาข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมาทำออกมาเป็น credit scoring นะครับ หรือพูดง่ายๆจัดเกรด ของร้านค้าเหล่านั้นว่า ถ้าคุณมียอดซื้อขายอยู่เฉลี่ยเดือนละ 50,000 บาท แล้วดูแล้วคุณก็เป็นลูกค้าที่ดีมากๆ เขียวใสเลยนะครับ คุณก็อาจจะได้สินเชื่อนะครับ ประมาณ 3-4 เท่าของยอดซื้อ นะครับ อย่างนี้เป็นต้น นะครับ อันนี้ก็คือกระบวนการในการที่เราแทนที่เราจะมาใช้ statement ต่างๆ ให้เขาไปเก็บบิลต่างๆ มารวบรวมแล้วมาขอสินเชื่อเนี่ยแบงก์จะไม่ได้ใช้วิถีแบบเดิมแล้ว ก็คือแต่แบงก์จะเข้าไปคุยกับแพลตฟอร์ม แบงก์จะเข้าไปคุยกับ distributor แล้วขอข้อมูลตรงนี้มานะครับ แต่ข้อมูลนี้ นะครับ เราจะมีการเซ็น MOU agreement อะไรต่างๆ เพื่อให้สบายใจได้ว่า เราไม่ได้เอาข้อมูลไปทำใด ๆ ในเชิง Marketing หรืออื่น ๆ นะครับ เราเอามาในการพิจารณาวงเงิน ให้กับร้านค้าเหล่านี้นะครับ แล้วก็กรณีที่ร้านค้าจะเข้าร่วมโปรแกรมเนี่ยก็อาจจะต้องมีการทำ consent กับ distributor หรือแพลตฟอร์มว่าโอเคเขายินยอม ที่จะเข้าร่วมโปรแกรมแล้วก็ให้ข้อมูลธนาคารมาเพื่อพิจารณาวงเงิน นะครับ อันนี้ก็จะเป็น scope ประโยชน์แน่นอนนะครับ มันก็จะมีตั้งแต่ประโยชน์ของ distributor เอง merchant supplier ซึ่งผมกล่าวโดยสรุป ก็คือโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการได้สินเชื่อเพื่อต่อยอดธุรกิจ เขามีสินเชื่อ เขาสามารถที่จะซื้อได้มากขึ้น ขายได้มากขึ้น นะครับ มันก็จะ win-win ทั้ง ecosystem ทั้งหมด นะครับ รูปแบบของสินเชื่อเราจะเรียกว่าคู่ค้าพารวยนะครับ เป็นสินเชื่อที่เรานะครับทำให้กับร้านค้า ที่มาซื้อของกับ distributor หรือแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ จะเป็นสินเชื่อที่ นะครับไม่ได้กำหนดรายได้ขั้นต่ำของผู้กู้ นะครับ สินเชื่อนี้นะครับ วงเงิน ตัวดอกเบี้ยนะครับ วงเงินเรามีสองรูปแบบก็คือถ้าเป็นวงเงินเกิน 200,000 ขึ้นไปนะครับ เฉลี่ยยอดซื้อต่อเดือนน่าจะประมาณสัก 60,000 อะไรเงี้ย 5-6 หมื่นอย่างเงี้ยครับ ก็จะได้ดอกเบี้ย MRR บวก3แต่ถ้าเกิดว่า ยอดซื้อต่ำกว่านั้นจะได้ดอกเบี้ย MRR หรือถ้าณตอนนี้ก็น่าจะอยู่ราวๆประมาณ7 ถึง 8% นะครับที่ทางดอกเบี้ยลงด้วยก็อาจจะต่ำกว่านี้ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้น เฉลี่ยนะครับก็คือ 0.8% ต่อเดือน ถามว่าถ้าไปเทียบเคียงกับ สินเชื่อนอกระบบ นะครับที่เราทราบประมาณสัก 20% ต่อเดือน นะครับ สินเชื่อในระบบรูปแบบนี้จะง่ายกว่าเยอะ นะครับแล้วก็ เรียกว่าเราไม่ได้ต้องการรับประกัน เราไม่ต้องการ statement หรือว่าใบมาพิสูจน์ว่าคุณขายของได้อย่างไรแต่เพียงแต่ว่า นะครับต้องมีความร่วมมือจาก distributor หรือแพลตฟอร์มในการให้ข้อมูลธนาคารมานะครับในการพิจารณาสินเชื่อให้กับร้านค้าเหล่านี้ นะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นสินเชื่อที่เรียกว่าณวันนี้ครับ มีความยืดหยุ่นทางด้าน criteria ในการขอเงินกู้ง่ายมากๆนะครับเพียงแค่ท่าน นะครับ สมัครในแพลตฟอร์มว่าท่านสนใจ หลังจากนั้นแบงก์จะพิจารณาอย่างเดียวเท่านั้นก็คือเรื่องของเครดิตบูโรถ้าเกิดว่า เครดิตบูโรไม่ได้เป็นสีแดงนะครับเครดิตบูโรมันจะเป็นสีเขียวสีเหลืองสีส้มสีแดง ถ้าเป็นโปรแกรมอื่นๆของทุกแบงก์อ่ะถ้าเป็นสีเหลืองสีส้มสีแดงเนี่ยจะไม่ได้ละ นะครับแต่ของเราเนี่ยถ้าเป็นเขียวเหลืองส้มเนี่ยยังได้อยู่ยกเว้นแดงเท่านั้นเพราะนั้นเราจะค่อนข้างยืดหยุ่นมาก นะครับแล้วก็ สินเชื่อตัวนี้เองก็ นะครับเดี๋ยว ในมุมของ Pinto เองเราก็คงจะมีเรื่องของการ ส่งพวก e-brochure อะไรต่างๆเข้าไปอยู่ในแพลตฟอร์มเพื่อให้ใครสนใจก็อาจจะมีการสมัครเข้ามาผ่านตรงนั้นนะครับ รูปแบบการใช้จะง่ายมากนะครับสินเชื่อที่เราให้จะอยู่บนแอปพลิเคชัน Mobile Banking ผมเชื่อว่าตอนนี้ทุกคน ก็ใช้มือถือค่อนข้างที่จะเก่งมากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการใช้สินเชื่อเราจะใช้อยู่บนมือถือก็คือบน Mobile Banking ของกรุงไทยที่เรียกว่า Next นะครับเราจะให้เป็นวงเงินในบัญชีกระแสรายวันก็คือเป็น OD นะครับสินเชื่อประเภทนี้นะครับถ้าท่านสมัครใช้นะครับท่านได้วงเงินไป100,000ท่านจะไม่เสียใดๆนะครับหมายถึงว่าท่านจะไม่เสียดอกเบี้ยนะครับท่านจะเสียก็ต่อเมื่อท่านใช้ นะครับ OD มันจะเป็นแบบนี้นะครับมันจะดีมันจะไม่เหมือน term loan นะครับเป็นวงเงินที่ให้ท่านท่านจะเสียณวันที่ท่านใช้เท่านั้น แต่ถ้าวันนี้ท่านใช้ไปแล้วนะครับท่านสามารถกบยอดได้ภายในวันท่านก็ไม่เสียดอกเบี้ยแต่ท่านกบยอดในวันรุ่งขึ้นหรืออีก2วันท่านก็อาจจะต้องมีอัตราดอกเบี้ยที่เสียให้ธนาคารท่านสามารถเอาบัญชีอื่นวิ่งมาโอนกบได้เลย นะครับผมลองคำนวณคร่าวๆ ถ้าท่านมียอดใช้นะครับประมาณ 50,000 บาท นะครับดอกเบี้ยเนี่ยมันจะรันประมาณวันละ10 บาท กรณีที่ท่านมี วงเงินสูงกว่า 200,000 นะครับ สมมุติท่านได้วงเงินสูง200,000แต่ท่านใช้วันนี้ประมาณสัก 50,000 เนี่ยท่านเอาไปรูดหรือว่าซื้อของผ่านแพลตฟอร์มแล้วจะใช้วงเงินเนี่ย 50,000 บาท แล้วท่านก็จะเสียดอกเบี้ยเนี่ยถ้าคำนวณออกมาเป็นรายวันก็เฉลี่ยอยู่ประมาณสักวันละ10 บาท นะครับแต่ดอกเบี้ยที่ผมบอกประมาณ 7-8% เนี่ยท่านลองหาร365 วันแล้วคูณยอดเงินดู นะครับมันก็จะนะครับถ้าท่านใช้2วันก็อาจจะประมาณ20 บาทอันนี้ผมเป็นตัวเลขคร่าวๆนะครับต้องไปคำนวณอีกที แต่มันจะเห็นได้ว่ามันเป็นอะไรที่ง่าย ไม่ใช้ก็ไม่เสีย นะครับแต่ถ้าใช้ก็เสียคิดเป็นรายวันนะครับ ท่านสามารถที่จะเอามือถือขึ้นมาแล้วก็นะครับสามารถยิงสแกนจ่ายนะครับโดย distributor ที่เราทำที่ผ่านมาเนี่ยเรา ในแพลตฟอร์มเรายังไม่ได้มีนะครับแต่เราจะมี distributor ที่เราไปทำก็คือมีหน้าร้าน นะครับเราก็เอา EDC เครื่องเล็กๆไปวางแล้วร้านค้าที่ได้วงเงินเขาก็สามารถเอามือถือผ่าน Next เนี่ยไปยิงจ่าย นะครับหรือกรณี distributor ที่เป็น ร้านค้าขนาดใหญ่เขามีระบบ van sale นะครับเขาก็สามารถที่จะปริ้นตัว QR เนี่ยแปะไปกับ invoice แล้วก็ไปส่งของที่ร้านค้าหน้าบ้านแล้วก็ร้านค้าก็สามารถหยิบมือถือ Next Mobile Banking Next ขึ้นมาจ่ายได้ ในขณะเดียวกันกรณีที่เป็นแพลตฟอร์มอย่าง Pinto เนี่ยครับ นะครับเราก็สามารถนะครับเข้าไปลงสมัครรับแจ้ง consent ทุกอย่างยอมรับเสร็จสรรพนะครับแล้วก็มีการที่นะครับเข้ามาซื้อนะครับแต่สินเชื่อประเภทนี้ผมขอเรียนมันยังเป็นสินเชื่อที่เป็น B2B นะครับนั่นหมายความว่าร้านค้าขนาดเล็กมาซื้อของร้านค้าขนาดใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าร้านค้าขนาดเล็กหรือเป็นบุคคลก็ได้แต่เป็นบุคคลที่ทำการค้าจดทะเบียนการค้านี้สามารถทำได้ นะครับเข้ามาอาจจะสั่ง เงาะลำไยนะครับจากทางใต้ขึ้นมาขายที่เชียงใหม่ผ่านระบบนี้นะครับธนาคารเห็นข้อมูล นะครับธนาคารสามารถเอาข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมาแปลงออกมาเป็นวงเงินแล้วก็ให้สินเชื่อผ่านระบบ ที่เรียกว่า Mobile Banking หรือ Next แล้วท่านสามารถที่จะหยิบมือถือขึ้นมานะครับเปิดหน้าจอแล้วก็ยิง QR นะครับในการจ่ายนะครับหรือ จะสามารถเชื่อมกันแบบเป็น App to App ซึ่งกำลังทำอยู่กับ Pinto ก็คือว่าสามารถที่จะเวลาจะจ่ายมันวิ่งจากแอปพลิเคชันของ Pinto แล้ววิ่งเข้ามาที่แอปของกรุงไทยแล้วก็สามารถจ่ายได้ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการเนี่ยจะมีหลากหลาย นะครับแต่คอนเซปต์จะประมาณนี้ นะครับซึ่งท่านสามารถใช้เงินจากวงเงินในการจ่ายได้ก็คือวงเงินจากสินเชื่อคู่ค้าพารวย นะครับแล้ววันนี้จริงๆแล้ว กรณีที่ท่านต้องการที่จะ สินเชื่อคู่ค้าพารวยเนี่ยวัตถุประสงค์มันจะเป็นการซื้อสินค้านะครับแต่ถ้าเกิดณวันนี้ท่านอยากที่จะขยายกิจการขยายโกดังนู่นนี่นั่นเนี่ยณวันนี้ธนาคารของกรุงไทยเราก็มีสินเชื่อฟื้นฟูนะครับให้ท่าน นะครับเป็นสินเชื่อที่แบงก์ชาติเนี่ยพยายามที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากโควิด นะครับอัตราดอกเบี้ยตอนนี้ค่อนข้างดีมากนะครับต้องบอกดีจริงๆแต่ก็ เป็นสินเชื่อที่จะมีเงื่อนไขคือกู้ได้ 30% ของวงเงินเดิมกรณีที่ท่านมีวงเงินกับกรุงไทยอยู่แล้วนะครับหรือเป็นรายใหม่ก็ได้ไม่เกิน50ล้าน นะครับขอกู้ได้นะครับรายใหม่50ล้าน แล้วก็รวมวงเงินจากทุกสถาบัน นะครับดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณ 2% นะครับใน 2 ปีแรกถ้า 5 ปีอยู่ประมาณ 4.4 ซึ่งอันเนี้ย นะครับก็จะค่อนข้าง นะครับเหมาะสำหรับคนที่ต้องการ สินเชื่อที่แบบณวันนี้แต่ก็ต้องเรียนก็คือทุกแบงก์ปล่อยเหมือนกันหมดนะครับเพราะฉะนั้นใครมาก่อนก็จะได้ก่อนตรงนี้ นะครับถ้าท่านสนใจก็สามารถนะวันนี้ก็ยิง นะครับ QR ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ลงทะเบียนไว้ นะครับลองยิง QR เซฟเป็นภาพเก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ อีกกรณีหนึ่งวันนี้ที่เรา มาให้สิทธิประโยชน์ก็คือว่ากรณีผู้ประกอบการท่านใดถ้ายังมีปัญหาเรื่องของการรับจ่ายเงิน นะครับยังเสียค่าธรรมเนียมอยู่นะครับเรากรุงไทยเรายินดีมากๆนะครับในการ ที่เสนอตัวแพ็กเกจนะครับ888 บาทต่อปีนะครับ ท่านโอนไม่จำกัดเลยไม่ว่าจะแบงก์เดียวกันต่างแบงก์หรือว่าจะโอน payroll โอนอะไรต่างๆนะครับทั้งปีทำได้หมด นะครับสามารถสมัครใช้บริการผ่านตัว bizgoingktb.co.th แล้ว e-form นี้ได้เลยนะครับสามารถถ่ายรูปไว้เลยได้นะครับแล้วก็ไปสมัครลองดู นะครับวันนี้ก็ นะครับก็น่าจะมีการให้ความรู้แล้วก็มีประชาสัมพันธ์นะครับบางสิ่งบางอย่างให้ประมาณนี้นะครับแล้วก็หวังว่าจริงๆแล้ว digital lending เนี่ยผมมองว่ามันเป็นแนวใหม่ นะครับแล้วก็ช่วยผู้ประกอบการที่อาจจะไม่ได้มีความพร้อมเรื่อง เอกสารอะไรต่างๆหรือว่าไม่มีหลักประกัน นะครับเราสามารถช่วยท่านได้ถ้าท่าน สามารถเข้ามาสมัครในแพลตฟอร์มเรามีข้อมูลนะครับแบงก์ก็สามารถเอาข้อมูลเหล่านั้นมาพิจารณาสินเชื่อให้ท่านได้ ครับผมวันนี้ก็มี ประมาณนี้ครับ
ค่ะขอบคุณคุณนพพรค่ะดูแล้วคู่ค้าพารวยนี่คงจะช่วยผู้ประกอบการได้เยอะนะคะทำให้หลายๆคนคงจะยิ้มแล้วก็มีความหวังมากขึ้นนะคะขอบคุณมากๆค่ะส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมถ้าเกิดว่าใครสนใจยังไงก็เดี๋ยวไปติดตามกันในแอปนะคะหรือว่าใน Facebook เราจะลงรายละเอียดให้ค่ะ ขอบคุณพี่นพอีกทีหนึ่งนะคะ
ครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะคะ อุตส่าห์สละเวลามา ขอบคุณมากค่ะ